มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงผมไหม
คูโบต้า L4508 DI ครับ
ถ้ามีคอมเมนต์มาด้วยนะ
265,000 บาทนะครับ 265,000 บาท
เดี๋ยวเราจะรับเข้าทีม เข้าใจเปล่า
คุ้มๆเลยครับ ยางใหม่ 4 เส้นตัวนี้ครับ โอ้ยนะครับนี่รีวิวโดยน้องนาทีครับ สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับณัฐมีรถมาแนะนำ1คันนะครับสำหรับ คูโบต้านะครับ รุ่นนี้เป็น L4508 DI เป็นสุดยอดรถที่ทนถึกมากๆ แล้วก็ใช้งานดีมากๆนะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ 45 แรงม้านะครับ ตัว DI คอดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบไดเรกนะครับ เครื่องก็จะเหมือนกันกับ 47 แรง โดยที่เราไม่ต้องได้เผาหัวสตาร์ท ค่าตัวนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวลูกหมาก จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกสลักตัวทีจัดการให้แล้วนะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 265,000 บาท คุ้มเลยนะครับ ราคานี้เดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบๆคันนะครับ ก่อนที่จะทดสอบระบบรีวิวการทำงานนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ไปดันดินหารถสีเดิมๆสภาพเดิมๆห้องคลัตช์ท่อนคลัตช์เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากซ้ายขวาคานหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สลักตัวทีเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยสลักคานใบมีดนะครับ เช็คแน่นเปี้ยนะครับอ่ะมาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ตัวนี้จัดให้เลยเป็นหาง 5 ใบ 24 นิ้วนะครับ แบบกระทู้ตัวนี้ผานก็สามารถนะครับ สามารถยกหางได้ ยกเป็นทำเป็นหาง 4 หางต่างๆได้นะครับ สวยๆครับ ยางนะครับ ตัวนี้ใหม่ทั้ง 4 เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบอ่ะชั่วโมงการทำงานครับ ตัวนี้ 2,668 ชั่วโมงการทำงานครับ วันนี้อยู่กับสุดหล่อของเรานะครับ พี่ได้ที่ไปครับ ข้อสูตรแน่นๆ ใบมีดระบบไฮดรอลิกต่างๆ สมบูรณ์ครับ ดูนะครับฝีมือน้องนาทีครับในการดันนะครับ โอ้ยควันไม่มีไหลครับ ใครได้ไปคุ้มๆนะครับ45 แรงม้าใครที่ชอบแบบรถเดิมๆสีเดิมๆไม่เก็บสีนะครับ ตัวนี้เลยครับเหมาะเลยนะครับ เช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หมายชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะนะครับปีก็ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับรถปี 2553 ครับ ปีจดเนาะ ส่งฟรีนะครับเหมือนเดิม300 กม.ครับ คูโบต้า L4508 DI ครับ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาท คุ้มๆเลยครับ ยางใหม่ 4 เส้นตัวนี้ครับ โอ้โหนะครับนี่รีวิวโดยน้องนาทีครับ เมื่อกี้ไถมา2 high นะครับ อันเนี้ยระบบเกียร์ของเขานี่เลยครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง สมมุติว่าเราไถมา2 high นะครับ2 high เนี่ย เวลาถอยมันก็เท่ากับเป็นเกียร์แบบ เป็นเกียร์ low เป็นเกียร์ low 2มันก็จะช้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยการปรับการเลี้ยงครับ เขาเรียกว่าเก่าแต่เก่าแล้วก็ทนมากๆ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ขึ้นชื่อเลยนะครับ เฟืองท้ายจะหอนนะครับ แต่ตัวนี้เฟืองท้ายเงียบนะครับ ถ้าไม่อยากได้ท่อลั่นๆ ไม่อยากได้ท่อแต้งนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่อเดิมๆได้นะครับ เราก็มีท่อเงียบใส่ท่อพักให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งแต่งเพิ่มได้นะครับอ่ะปั่นท้าย PTO หน่อยลูก ตบเกียร์ตรงกลางว่างก็ได้ลูก ปั่นท้ายเลย นี่ครับเพลาท้าย PTO นะครับปกติ ชั่วโมงการทำงาน 2,668 ชั่วโมงขึ้นปกติครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ ดูน้ำหม้อน้ำก่อนนะครับ เครื่องเดิมๆเลย เครื่องสวยมากตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่น่าจะประมาณสักปีหนึ่งได้นะครับ แบตเตอรี่น่าจะประมาณสักปีหนึ่ง น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ ปั๊มเฟิร์มเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ เจ้าของเดิมเขาก็แอบแต่งมานิดนึงเนาะดูท่อแบบ เสียงสะใจมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ 265,000 บาท การันตีโดยน้องนาทีครับ ขับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผ่านเท้าน้องนาทีไปได้คือรถผ่านนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ
Ngồi trên chiếc xe hơi rap cho em nghe chơi lịch lãm như bách không thiếu thế là nét xăm nói nhau cái sao cổ cứ là bao đổ vẫn như là bao công kết em có ba vòng yeah không cần anh giống như là ngôi sao vì là anh tẩu bất ngôi nào nếu như em thích ngắm sao băng 0704 sao thăng đôi mắt long lanh như là bồ câu xin cơ như anh không phải điên đầu vô sơ mi đẹp trai hai.